สวัสดีครับทุกคน <laughs> เมื่อสักครู่นะครับไปตามล่านะฮะหาโครงไก่นะครับทุกคนนะฮะเบียร์ก็ตอนแรกว่าจะวันนี้จะขายดีไหมเนาะนะฮะ เพราะว่าเมื่อเช้านะครับเบียร์ได้ได้ไก่ไม่ครบทุกคนนะครับของเบทาโกก็ ไม่ได้ส่งนะครับเพราะว่า ของเบทาโกก็ไม่มีของนะครับไม่มีไก่นะครับก็เมื่อเช้าก็ยังดีมี อ่า ซี พี นะครับมาส่งเมื่อเช้านะครับ ซี พี ก็มาส่งแค่ปีกเต็ม ปีกเต็มยี่สิบกิโลนะครับปีกเต็มแล้วก็ โครงไก่สิบกิโลทุกคน เบียร์ก็เลยโอ้ ก็เลยอ่าเพิ่มน่องติดสะโพกนะฮะหมัก แล้วก็รอรอรอไก่จากเบทาโกนะครับก็ยังไม่มาส่งอีก ก็เลยถาม นะครับก็ ไม่มีของทุกคนเบียร์ก็เลยไปตามหาโครงไก่ทุกคนนี่ เราได้โครงไก่มาแล้วเนี่ย โครงไก่นี่ครับถุงละสิบกิโลนะได้มาสี่สิบกิโล นะครับก็ ถ้าถามว่าราคานี่แพงไหมทุกคนแพงครับเบียร์เช็คราคา ทั้งห้องเย็นนะทั้งตลาด ทั้ง ซี พี ทั้งเบทาโกไปเช็คหมดทุกคนนะฮะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ นะครับทั้งห้างทั้งแมคโครแมคแมคโครนี่น่าจะอยู่ที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดนี่แหละนะครับแล้วก็โลตัสนะครับอยู่ที่ยี่ ยี่สิบแปดนี่แหละโลตัสนะฮะยี่สิบแปดนะฮะโครงนะฮะกิโลหนึ่ง นะครับ ส่วนของห้องเย็นเมื่อเช้าโทรไปถามห้องเย็น สามสิบบาท กิโลละสามสิบบาท นะครับโอ้โหแพงแต่เบียร์ได้อันนี้มา กิโลละยี่สิบหกบาท ถือว่าแพงหนุนแพงมากจากปกติเราเคยซื้อแค่ กิโลละสิบแปดบาทสิบเก้าบาท ตอนนี้อันนี้ยี่สิบหกบาทนี้ถือว่าได้ราคาถูกนะครับ ถูกที่สุดแล้วนะฮะก็ พยายามหา หาของนู่นหาไก่ให้ได้ทุกคนคือว่า หนึ่งเราก็ ถ้าเราเราไปขายแบบว่าไม่มีโครงไก่ก็แบบมันจะแบบอันนั้นนะฮะทุกคนมันก็แบบไม่คุ้มค่า นะครับ
ขายมากน้อยพูดอะไรเซ่โลละสิบห้าบาทน่ะ
มะม่วง เออเอามาขายได้ไหมไปเอาโครงไก่มาเนี่ย
โอ้โหโหโหไปวะ
ได้
ใส่ละมาน่ะ
มันนอน มันไปเล่นท้องนาน้ำมันเนี่ย
มังคุดดีกว่าแบบอ่ะ
เออมาเนี่ยมัน
เบียร์แดดแดด เอามามา
มันหาย
ไอ้โอ้แม่หามาหา
โอ้มันอยากไปเล่นเลย
มันหลงไปรู้เลยไหนไหนมา เอาไปเลยกูจะเอาไปอยู่หมากูกัดมัน จุกเนี่ย
มันอยากเล่นเนี่ยมันเป็นเป็นแลนตามเหมือนมือเศร้านี่
กำลังดื้อแล้วมันออกจากเฮือนเด้อ
มันกำลังไง บอมันมันบอกบอกคนนี้มันดูแต่นั้น
กะโบแน่เดี๋ยวมันยังบ่สิ้นเดี๋ยวเป็นเดือนสองเดือนมันเริ่มออกแล้ว
เออ เจ็ดกองนั่นเลยนี่ มือมึงมือมึงใหญ่
กินนมหรือยังกินนมหรือยังนมมันใหม่หมดหรือยัง
กินข้าวแล้ว
อ่ะได้ได้
ทิ้งเงาแล้วมัน
เนี่ย
ผมไม่เงาผลข้างนอกหมดไปไหม ผมด้วย ได้โครงไก่มาตลาด แต่ของซีพี่กันนะอันนี้ก็ได้
กะซี่พี่เห็นแล้วมาส่งนะ
แต่มาให้ข่อยแค่สิบโล ก็บ่พอขายละ
เอาไปมาส่งภาษาของนะ
มาส่งมันบ่มีของเด้ มัน มันหยุดช่วง
มึง
เลยไป
มึงแบบรอหลับเลยนี่กลัวของมาส่งแถวหนามึงรอหลับราคาเลยเบียร์ เมื่อนี่ไปเอาไข่อยู่ฟาร์มหมูบอกเบอร์ศูนย์น่ะ ออกจากฟาร์มเลยนะ
ใกล้ขึ้นบ่
ร้อยยี่สิบ
เออใกล้ขึ้นเด้
คืนทุกมันมีลงเลยคืนทุกอาทิตย์ คืนรอบก่อนที่สิมาน่ะคืนทีเดียว
เออ เดี๋ยวไม่ได้ขึ้น
เมื่อยุดสงกรานต์บริยุทธ์จับมาขายขายขาย เต้เรายุดไปเอาไข่ที่นี่คืน เบอร์เล็กสุดนะมาเก้าเก้าเบอร์ ตาย ตายเลยตายเลย
ไม่อยากเล่น
อายกุ้มใจ อายกุ้มใจจังเลยอายกุ้มใจจังเลย
อืมอืมอืมมา
อันหูจะบอกไอ้แท้หมานะ
มีโมเล่น มาหางมันนะหางมันนะ นะครับก็ได้โครงไก่มาแล้วนะครับ
อาบน้ำยัง
วันนี้โครงไก่เรามีแค่ห้าสิบกิโลนะครับ
อาบน้ำหรือยัง อาบน้ำหรือยัง
เดี๋ยวคำนวณมันก่อนพี่น้องนะว่าเราจะ
แน่นอัดตัด เดี๋ยวโทรไปซื้อปอกคอมาใส่มันในเบียร์
ได้กำไรเท่าไหร่นะครับเออได้ติ้วซื้อมา
ไหน เอาคอน่ะ
ไปมาในมุกหมดแล้วมาแรกหมดแล้ว นะคุณคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
เอ อใส่ปลอกคอมาใส่มันยังเป็นแบบมาที่เจ้าของ
เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับผมเวียด้วยนะครับขออนุญาตเช็ค ไก่ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อ่ะจึ้งจ้ะ อ่ะหอมท้องมังเลยอ่ะหอมท้องมังเลย